เราใช้ใบต้นผงชูรสเลี้ยงแล้วก็ เรียกว่าแหนแหนแหนเขียว นะครับเริ่มแรกซื้อมาประมาณนี้นะครับซื้อมาประมาณกิโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบ ตัวเท่าเหรียญสิบ อันนี้เรามาเลี้ยงได้ประมาณสี่นะครับมาดูนะครับตอนนี้ จะเอาไปต้มกินนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ที่ชอบเนี่ยเพราะว่างงว่าทำไมเขาถึงอร่อยเขาไม่มี ไม่มีขี้ไม่มีไส้นะครับวันนี้เลยมาเลือกไซส์สักเหรียญสิบนี่ ได้เลย จะลองต้มกินนะครับพี่ฟอกกำลังเก็บอยู่เลี้ยงเอาสระว่ายน้ำของพี่ประวานนะครับมาทำ ปล่อยหอยเชอรี่ใส่เลยแล้วก็ใช้ต้นผงชูรสเราปลูกไว้เยอะที่สวนไว้เลี้ยงปลานะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์ โดยใช้ต้นผงชูรสเป็นอาหารสัตว์ เสริมกับ พวกลำ นะครับ พวก ข้าวเปลือก ซึ่งกินแล้วโตเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะครับเป็นหมื่นตัวแล้วนะครับถ้าเป็ดไม่มาลงกินก่อน นะครับเป็ดมาลงกินก่อน เฮ้ยหล่นหล่นหล่นตัวไซส์สวยเออต้มเลย ไหนดูพอได้ยัง เอาอีกไหมโอ้ยรุ่นแม่ก็เอาลงเลยตัวใหญ่ออก เอออีกตัวหนึ่งน่ะแม่พันธุ์น่ะ เรากินไซส์เหรียญสิบกำลังอร่อย ตัวใหญ่มากมันจะเหนียว
นี่พอดีต้องไป
อ่ะ
กินบ่จิ้มจิ้ม
เออพอได้กินกับข้าวกับข้าวเยอะแล้วลองชิมดู นะครับมีสองบ่อ บ่อนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์บ่อใหญ่แต่เนี่ย เนี่ยบ่อหอยเชอรี่สีทองด้วย เป็นแพเลยฮะเยอะมากเลย ดูสิครับโอ้ยเต็มเลยครับซื้อมาตอนแรกกิโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบ เหตุผลที่ซื้อเพราะว่าได้ไปซื้อที่ตลาดกินนะครับถาดละร้อยไม่อยากจะเชื่อว่าหอยแค่ไม่กี่ตัวขายถาดละร้อยเลยลองชิมดู ไข่เขาจะเกาะอยู่ด้านข้างนะครับไข่ทีนึงก็เป็นพันพันฟองแล้วก็จะหล่นลง ไม่เชื่อไม่อยากเชื่อว่าทำไมถาดละร้อยเลยลองซื้อกินปรากฏว่าอร่อยมาก อร่อยแบบว่า เป็นหอยที่ไม่มี ไม่มีขี้นะครับไม่มีตาไม่ต้องเอาตาออก ไม่ต้องเอาตาออกนะครับ จิ้มเข้าไปกินเนี่ยโอ้โหมีแต่เนื้อล้วนๆเลยอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองต้มให้ดูเดี๋ยวไปดูพี่ฟอกนะครับ ไปดูพี่ฟอกต้มเมื่อกี้ได้ไปแล้วในคุ วันนี้เก็บไปต้มไซส์เหรียญสิบนะครับไซส์แค่ หนุ่มๆสาวๆอยู่ไซส์ที่กินกันถ้าใหญ่กว่านั้นก็คือจะเหนียว นะครับต้มเป็น เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เนี่ยโน่นเป็ดเป็ดเราก็เยอะนะครับ นั้นลอยน้ำอยู่ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เยอะมากเลยสะพานน้ำไหลอยู่คุณแม่ทำสะพานแม่ก็เรียกเป็ดเข้าคอกนะครับ พอแล้วมันไม่อยากเข่ามันไม่อยากนอนแล้วมันอยากนอนฟังน้ำ
โอ้ยิ้มไปไหน
นิสัยมันคืออยากนอนฝั่งมันได้เคยอยู่ฝั่งน้ำแล้วมันก็ไม่อยากไปละเป็ดมันชอบอยู่ฝั่งน้ำ ทีนี้ก็เป็ด เป็ดเป็นร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ เป็ดเนี่ยเป็นเป็ดไข่แล้วก็เป็นเป็ดเขาเรียกว่าเป็ดเทศเนี่ยเป็ดเทศเนี่ยเขาก็ออกลูกมาเรื่อยๆนะลูกเต็มเลยนะ กำลังกินอาหารที่ถาด เป็ดที่ลอยอยู่น้ำก็ลอยอยู่นั้นไม่รู้กี่ตัวแล้วนับก่อน
มึงถ่วมสะพานไปอะไรทั้งนั้นที่
เป็ดผมว่า เป็ดหายเยอะมันไม่อยากเข้าคอกแล้วเนี่ยมีไม่ถึงสามสิบวันนั้นยังนับได้ตั้งสี่สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะมึงมึงเขาคอกฟาดมึง คอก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  คอก
เป็ดเหลือยี่สิบสามตัวนะครับตอนป้านางอยู่ผมนับได้ประมาณสามสิบแปด หายอีกแล้ว ไม่ต้องให้นอนคอกหรอกนอนคอกแล้วหายหายทุกวันเลยนะเนี่ยเหลือแค่ยี่สิบสามตัว เป็ดตั้งห้าสิบนะครับ เอาโอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูพี่ฟอกต้มหอยก่อนนะ ว่าไซส์ที่เรามาต้มมันไซส์ไหน นี่ตัวหอยเชอรี่สีทอง แต่ก็ยังไม่ทองแต่ถ้าขัดแล้วจะทอง นี่เหรียญห้านะ เท่ากับเหรียญห้าสองเหรียญ โตเร็ว เราทำกินอยู่แบบบ้านๆใช้ฟืนนะครับวิถีชีวิตมีเตาแก๊สด้วยฟืนก็ฟืนไม้พยุงนะครับ ไม่ค่อยจะมีราคาเท่าไหร่ พูดเหน็บๆนะ <laughs> เนี่ยต้นพยุงเราเยอะนี่ต้นพยุง ต้นพยุงพยุงพยุงนะครับปลูกเยอะเป็นป่านะครับที่นี่ ธรรมชาติร่มรื่นเหมือนอยู่เมืองกาญครับ มีน้ำไหลมีบรรยากาศ ดูเป็ดน้อย แม่เอ้ย คุณแม่เจ็ดสิบแล้วนะครับ มันไม่อยากเข้าช่างมันเถอะ เดินข้ามสะพานไปแล้วจะไปไล่เป็ดมันยังไม่อิ่ม มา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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มา มาไปเรื่อยแล้วครับทีนี้ มามามาเออไปเรื่อยแล้วครับ ไปตามห้วยไปสุดห้วยเลยทีนี้ อืม เดินตามหลังแต่ส่งเสียงเออมันมันก็จะไปหน้าไปเรื่อยแหละ พอแล้วพอแล้วอย่าใช้พลังงานเยอะคุณแม่ ฟอกเลี้ยวแล้วนั่นไปนั่นละฟอกเร็ว
ออกออกออกไป
ไปกันเร็ว
ไปเร็ว ไปไป ไป
เอาไม้น่ะ ดูดื้อมากนะสาวๆนี่ดื้อนะสาวๆเนี่ย ฮะไข่วันละกี่ฟองทำไมดื้อจังเลย ไป นี่ก็ร่มรื่นนะครับ อยู่กันแบบเป็นกันเอง โอเคนะครับ วันนี้พักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ธรรมชาติแบบบ้านๆของเรานะครับ อยากดูเรื่องรถดูอะไรทักเข้ามานะครับ รถก็อยู่ข้างในบ้านนะครับ วันนี้ถึงเวลาพักผ่อนแล้วขอยังไม่พูดเรื่องรถแล้วกัน สวัสดีครับ